ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ บี เอ็ม ที นะครับ อ่าตอนนี้ประมาณสักห้าโมงเรามีงานจะไปกาญจนบุรีตำบลหนองปรือนะครับ ตาม location เดี๋ยวผมจะ อ่าลองเดี๋ยวได้ตู้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาขึ้น location ให้เพื่อนๆดูอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูตัวนี้เลยก็ได้เดี๋ยวขึ้นให้ให้ดูด้านซ้ายนะก็ วันนี้มาหมดเลยนะครับเนื่องด้วยเรากลัวโควิดนะฮะทางแฟนก็ออกงานแล้วนะที่คนถามหากันนะครับว่าแม่ไปไหนแม่เด็กๆไปไหนก็นี่นะครับ แล้วก็จะมี อ่ะสุมพร เอาสองหมื่นกว่าคนไม่สวัสดีเขาเหรอ สวัสดีเขาหน่อยนี่สองคนดูสองหมื่นกว่า ผู้ติดตามสองหมื่นแล้วก็อ่าสุภัสสร
เออ
อ่าสวัสดีค่ะเอาไม่มีมือนะอ่าแล้วก็อัธวุฒิอ่าวันนี้เราไปกันหมดเลยแล้วก็กินอะไร
กินไก่
ก็จะมีไก่มีน้ำพริกนะครับแล้วก็
แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ
ข้าวเหนียวอ๋อมีเฟรนช์ฟรายด้วยเดี๋ยวพอขึ้นตู้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า อ่าจะเดินทางกี่กิโลประมาณไหนแล้วถึงกี่โมงแล้วมีใครบ้างนะแล้วก็มีเรื่องราวมากมายอยู่ที่รออยู่ที่นู่นตอนเช้านะครับเพราะว่ากลางคืนอาจจะถ่ายอะไรได้ไม่เยอะฝากเพื่อนๆรับชมให้จบกันแล้วกันแต่ตอนนี้เรารออ่า บี แอล เราต้องใช้ บี แอล เขียนใส่ใบงานนะครับอ่าก่อนที่จะไป อ่ารับตู้ได้แล้วจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกว่างานใครนะใครพามาแล้วไปกันกี่ตู้นะครับ อ่าส่วนค่าขนส่งก็อาจจะอุบไว้ท้ายคลิปนะจะบอกไม่บอกเดี๋ยวเราดูท้ายคลิปแล้วกันอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราอ่าไปยื่นตั๋วรอ บี แอล แล้วไปยื่นตั๋วก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็เจอตู้แล้วนะครับก็จะเป็นอ่าใบนี้ใบพื้นนะเราดูตามเบอร์ตู้เดี๋ยวใบบนจะย้ายออกนะครับแล้วก็รอเฉยๆเอาป้ายไว้ตรงหน้ากระจกเอา เนี่ยป้ายไว้ตรงหน้ากระจกเดี๋ยวรถท็อปเขาก็จะมายกให้เองนะครับที่นี่ท่าเรือ บี เอ็ม ที นะครับง่ายๆอ่าท่าเรือ บี เอ็ม ที นะครับตั้งอยู่ที่ อ่า พระสมุทรเจดีย์อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ ก็นี่เลยในซอยอ่าที่เราเข้ามาเราเคยรีวิวไปแล้วแหละถ้าใครสนใจอยากรีวิวนู้นหรือถ้าใครคนใหม่ก็ลองอ่าพิมพ์คำว่า บี เอ็ม ที เป็น จี พี เอส มันก็จะนำทางมาเดี๋ยวเรารอรับตู้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเขาย้ายใบบนใบหนึ่งนะของเราใบล่าง ที่นี่เราไม่ต้องสื่อสารอะไรนะเพราะเขาจะมีตำแหน่ง อ่ามาตามป้ายแล้วเราก็ไว้ที่หน้ากระจกนะครับเดี๋ยวพอเขาเห็นป้ายก็จะยกให้เลย
ตู้มันยาวแล้ว
ทำไมเขาไปไกลจังวะฮะ ทำไมตู้มันยาวเหลือเกินดูเหมือนว่ามันกำลังจะหักแล้วนั่นน่ะ เออว่าว่าอยู่ทำไมตู้นี้ ทำไมมองแนวนี้มันว่าตู้มันยาวจังวะ ว่าไหม
อ่ะแลกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางได้นะครับเดี๋ยวเปิด จี พี เอส นำ จี พี เอส นำทางกันแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราเปิด จี พี เอส ไปนะครับ บี เอ็ม ที มันสามารถออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวเราออกทางขวานะฮะเขาแชร์ location มือกล้องเข้ามาใกล้ๆครับ เขาแชร์ location ไกลเกินพี่ อ่าแบบนี้ เอาที่ไหน location นี่ location นะมาเข้ามาใกล้ เขาแชร์ location มาเอาให้มันเห็นเห็นปะ แตะตรงนี้อ่าเขาแชร์ location มาแบบนี้ก็กดไปที่ไลน์แล้วกดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แชร์ในตำแหน่งแอปอื่นนะประมาณนี้นะครับให้มันเข้า จี พี เอส แบบนี้นะ แล้วก็นี่เลย อ่าเขาบอกว่าตำบลหนองปรือนะครับจังหวัดกาญจนบุรีก็กดนำทางเลย หลังจากได้ตู้ให้เรียบร้อยก่อนก็คือก่อนเดินทางนะครับค่อยนำทางแล้วก็ไอ้เส้นทางอื่นๆที่ผมเคยบอกว่าให้ดูความสูงความอ่าระยะเลี้ยวของรถเทรลเลอร์ถ้าไปต่างจังหวัดนี้ยังไม่ต้องดูนำทางเลย ใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงสี่นาทีตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งอ่ะการกดดูตรงนี้ถ่ายตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะกดไมค์ อ่าให้มันเริ่มที่ศูนย์แต่ตรงนี้เลยดูว่ามันกี่กิโลแต่เราจับอยู่ที่ บี เอ็ม ที นะเรายังไม่ได้จับไม่ได้จับอยู่ที่บ้านอ่ะ อ่ะตรงนี้เริ่มต้นจากท่าเรือ บี เอ็ม ที อ่ะ อ่าเขาบอกให้เดินทางไปทางกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ สามารถไปทางนครปฐมก็ได้นะครับแล้วไปสามสี่ศูนย์เส้นสุพรรณก็ได้เส้นสุพรรณบางบัวทองผมเลือกเส้นตาม จี พี เอส เลยไปเส้นสามสี่ศูนย์บางบัวทองสามชั่วโมง อ่าสามนาที จี พี เอส อ่าระยะทางสองร้อยสิบเจ็ดกิโลจะถึงโน่นประมาณสามทุ่มครึ่งนะออกตอนนี้หกโมงครึ่งแต่อ่ารถบรรทุกมันจะไม่ตาม จี พี เอส หรอกอ่าโอเค บอกแล้วยังไงเดินทางเลยอ่ะการถ่าย ไปข้างหน้านะครับ
มันจะไม่ อะไร
ก็จะเปิดปิดเป็นระยะนะครับ จี พี เอส มันไม่จำเป็นต้องเปิดอ่า จอไว้ตลอดเวลาก็ได้นะครับเพราะว่า มันก็จะนำทาง มันจะนำทางเราไปเรื่อยๆเราจะทำเป็นจอเล็กก็ได้นะ อ่า คนจะคิดว่ากาญจนบุรีนะครับก็จะคิดว่าจะต้องไปทางนครปฐม ราชบุรีอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าให้ชัวร์นะฮะก็กด จี พี เอส เลยนะครับแล้วก็จะรันดูว่าอ่าจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอที่เราจะไปมันจะอยู่โซนไหนนะเราก็สามารถเลือกเส้นทางได้นะเขาบอกว่าไปนครปฐมก็ได้นะครับไปเส้นสุพรรณก็ได้นะผมดูแล้ว ตาม จี พี เอส เขาสีฟ้าแล้วก็คุ้นเคยกับเส้นสามสี่ศูนย์ก็เดี๋ยวไปทางสามสี่ศูนย์แล้วกัน ไปเดินทาง พอแล้วกัน เลี้ยวเสร็จ อ่ะตอนนี้เราก็ใช้ เสียโป้งนะบึกมาแล้วนะครับ อ่ามาอีกสองคันคันเราน่าจะขึ้นคันแรกนะครับแล้วก็จะมีเสียโป้งนะครับเจ้าอีซูสามหกศูนย์นะครับอ่าเป็นสามหกศูนย์น้องใหม่ในลานนะฮะแล้วก็จะมีน้าบึกนะครับรถร่วมอ่าเป็นเครือข่ายของเฮียนะครับเป็นเจ้าอีซูสามสองศูนย์นะครับ จี เอ็กซ์ แล้วก็จะมีอ่าคันที่สามแล้วเนาะแล้วคันที่สี่น่าจะมีวิกเตอร์ไปกับเราคันหนึ่งนะฮะเราจะมีคันสามหกอีกคันหนึ่งทางรถบริษัทอ่าที่มีสติกเกอร์ติดว่า เอช เจ เอช เนาะเป็นเครือข่ายร่วมกันนะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางแล้วนะครับออกมาอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์เรียบร้อยเราจะขึ้นวงแหวนนะครับตอนนี้เราก็จะมีผู้ติดตามไปเยอะเลยวันนี้ อาโยกิเออ แล้วมันกดกลับกล้องมาคืนมาไม่ได้ใช่ไหมมันต้องหยุดถ่ายใช่ไหม ใช่ไหมแม่ มันกด
ได้
มันกดกลับกล้องมาคืนไม่ได้ใช่ไหม
มันกดได้
กดยังไงนี่ นี่ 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 ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวจะถ่ายให้เป็น อ่าให้ชมเป็นระยะระยะไปกันแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆฝากชมฝากชมให้จบด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปถ่ายที่หน้างานเนาะเป็นยังไงสินค้าเป็นอะไรแบบไหนเดี๋ยวรอไปสรุปกันตอนเช้าอีกที ไปตอนนี้เดินทาง
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้าย ป้ายบอกทางสุพรรณบุรี สุพรรณบุรี อีกหกร้อยเมตร ชิดซ้ายเพื่อวิ่งต่อบนถนนบางบัวทอง สุพรรณบุรี
มืดเต๋อเลย มืดจังวะ
กดดิ ก็กดดิพ่อ
อืมอืม
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งต่อบนถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี ขับต่อไปอีก สี่สิบเก้า กิโลเมตร
กดเลยของเองกัน อ่ะเดี๋ยวเราเดินสำรวจ ยางนะครับ ดูอ่าจังหวะช่วงให้น้องๆนะครับเข้าห้องน้ำ ก็ตรวจเช็คความ ผิดปกตินะไม่ถือว่ากระเคาะหรอกเพราะยางอ่าตู้มันไม่ได้หนักเท่าไหร่ แล้วก็ต่อไฟใหม่มิชลิน ซื้อไฟ แอล อี ดี ใส่หลอดละหกสิบบาท สองตัวนี่ก็เก็บ มาต่อ ประมาณ ท้ายออกมา มีตุ๊กตา สักนิดหนึ่ง ซ้ายขวา ยาง ปกติ ดีนะระหว่างน้องๆเข้าห้องน้ำ อยู่เส้นสามสี่ศูนย์แล้วนะ
ค่ะ
อ่ะเร็วแม่ไปแม่มายัง
ค่อยซื้อพรุ่งนี้ก็ได้
แล้วแต่
ขี้เกียจไปซื้อ
อ๋อสายชาร์จพ่ออยู่ไหนวะเนี่ย
แต่ช้าพ่อก็อยู่ที่มันควรทำ
พี่ฟัง ฟังไหม
มันกี่สัตว์สายชาร์จใช่ไหม อ่ะซื้อของเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อ
เดินทางต่อ
มายังมายังไม่ถึงกี่กิโลเลยนะคุณนายก็อยากกินขนมนะ
ขนม
อ๋อก็เลยแวะซื้อ
ขนม
อ่าเราอยู่เส้นสามสี่ศูนย์แล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วกัน ไฟนีออนนี่อย่างแจ้งเลย
แม่ ล้างยัง
อ่าเขียนว่านะ ไปได้อะไรมากินพ่ออยู่ไหน
ของพ่อ
แพ้แพ้
ของพ่อก็มีแต่
ได้อะไรมากิน
กาแฟไง
กาแฟ
ไป
ของพ่อกาแฟ
ซีวิกไง
พ่อ กินเป็นอย่างเดียวเหรอพ่อ
แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็นี่พ่อ
แล้วก็นี่
เออ
เอ็ม สิบหก
พอเช็ดเย็น
ปืนเอ็ม สิบหก อ่า
โอเคโอเค ตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตำบล หนองปรือเรียบร้อยนะฮะ กับความมืดๆนะครับ วิ่งมาสักสองชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยในตั้งแต่สุพรรณมา ไม่มีรถสวนเลย วิ่งคันเดียวเลยนะครับ มืดๆแบบนี้ บวกกับฟิล์มหน้าเรามันมืดด้วยมั้งก็เลยมืดนะครับ ไปตาม จี พี เอส อ่าดูไกลๆเหมือนไม่มี อ่าโค้งเยอะนะ แต่พอวิ่งจริงๆนะเดี๋ยวโค้งซ้ายเดี๋ยวโค้งขวานะครับมาแล้วก็จะเป็นเลนสวนทางแบบนี้ ตอนนี้เราก็ถึงที่เขาปักหมุดแล้วนะครับ ทำไมมืดจัง ก็มันเป็นถนนคอนกรีตเนาะ แล้วก็ซ้ายอ่าขวามือถ้าถ้าเรามาก็จะขวามือเราก็จะเป็นป่าอ้อย เนี่ยนะเป็นป่าอ้อยมืดสนิทเลย อันนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยเหมือนกันแต่ว่าจะมีบ้านคน ทีนี้หมุดอ่าตอนแรกผมเดินเดินหน้าไป ตรงโน้น ตรงโน้นนะครับ แล้วก็มันเป็น ทางเข้าแบบว่าเป็นทางที่ดินนะนะ ผมก็เลยยังไม่เข้าก็เลยจอดรอเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูทางนะ ดูแฟนผมเขาเอา กางเกงให้ใส่ <laughs> กางเกง แล้วจอดนอนสรุปเรามาถูกนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ่า พามาดูทางเข้า นี่นะครับ ทางเข้าเมื่อคืนเราดูตอนสภาพกลางคืนนะเราไม่กล้าเข้านะ เรามองว่าใช่ไหมแล้วเราก็จอดนอนตรงนี้ จี พี เอส location ที่เขาแชร์ไว้ถูกเลยนะ เนี่ยเขาจะเข้าอย่างนี้ถ้าเข้าก็เขาบอกให้เดินหน้าเข้า เคสนี้น่าจะยกตู้ลงแล้วก็ขับออกประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะต้องตีวงชิดฝั่งนี้เลยก็ค่อนข้างยากนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เพื่อนๆรอดูกันแล้วกันนี่คือทางเข้าเดี๋ยวเราจะไป ไล่ดูทีละคันทีละคิวนะครับว่ามี ว่ามีใครบ้างอ่ะเดี๋ยว stop ก่อน เอาไปให้พี่สอนสองแผ่น เฮ้ยแผ่นหนึ่งผมพูดผิดแผ่นหนึ่งก็ได้
ไม่ได้สามใบ
ไอ้คันสุดท้ายเดี๋ยวผมมาให้เองผมจะเดินไป โอเค
อ่าแล้วนี่เหลืออีกใบ
ไม่รู้
เดี๋ยวให้โป่ง
ผมได้ยัง
ได้ยังอ่ะดูดิ
ผมผมยังไม่ได้
อ่า
<laughs> ผมเอาแต่นั่นไว้เอาแต่ที่อยู่เสร็จไว้ อ่ะ เดี๋ยวดูทีละคัน ก็ คิว หนึ่งก็ จี เอ็กซ์ แซด นะครับคันนี้ลอยออกมาก่อนเขารับตู้ตั้งแต่หกโมงครึ่งมั้ง นะครับเพราะว่ากลัวไม่ทันพวกวัยรุ่น สองคนนี้ก็เลย
รุ่นหัวขาวด้วย
อ่ากลัวไม่ทันวัยรุ่นเลยชิ่งมาก่อน อันนี้ จี เอ็กซ์ แซด เสียโป้งนะครับอันนี้ เสียโป้งคิวสอง นะเดี๋ยวพาดูทีละคันเลย แล้วก็เจ้า จี เอ็กซ์ สามสองศูนย์นะครับคันนี้ อ่าหน้าบึกนะครับ คนที่อ่าผมขาวๆนะที่ไฮไลท์ผมขาวๆเมื่อกี้ อ่าแล้วเขา ก็มีซื้อข้าวซื้อกาแฟ เอ็ม ร้อยมาให้ด้วยนะ อ่าหน้างาน วันนี้ตู้อยู่กับตู้เย็นคอตโก้นะครับมันเป็นตู้เย็นคอตโก้นะ นี่ อ่าแล้วก็พี่ต่ออู้ พี่ต่อ พี่ต่อ คิว สี่ ได้ไงวะเนี่ยไหนบอกว่าเกมเมื่อคืนเกม เมื่อเกมแล้วได้ คิว สี่ ได้ไง
แต่เราคนใจเขาว่า
อ่า
เอาไปใบบัตรประชาชนมาตรวจแล้วก็ ให้กลับมา
อืมไอ้เจ้าวิกเตอร์พี่ต่อก็คือเมื่อคืนโดนด่านเรียกนะครับ โดนด่านเรียกตรวจ แกลืมพกเอกสารเดินทางกลางคืนมาเนาะ แล้วก็เสียเอง นะ จี เอ็กซ์ สามหกศูนย์คันนี้ คิวที่ห้านะครับ และคิวสุดท้ายเรา พลาดไม่ได้เลยเสียสอนนะครับ คันนี้ แกเป็นคนเอางานมาทั้งหกตู้นี่แหละ แล้วก็มาแบ่งให้วิ่ง ก็เลยเอามาห้าตู้ เฮีย แต่งตัวยังไม่เสร็จเหรอ ตอนบ่ายให้
ลองโยนมือ
ที่ ตัดกิ่งกล้วยกิ่งอะไรให้แล้วแล้วเขาบอกว่าเดินหน้าเข้าเลย แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูหรอกเขาบอกให้เดินหน้าเข้าไปเลยแล้วก็กลับรถข้างใน แล้วเคนยกลง แล้วพอเขาออกเสร็จเขาเราก็จอดตรงนั้นแหละถอยขึ้นแล้วก็ออกมาแล้วคันที่สองเข้าไป เขาบอกว่า เขาจะเอาให้เสร็จก่อนเที่ยงเนี่ยหกตู้เนี่ย พอไปเครนน่าจะเช่าเป็นชั่วโมงมั้งถ้าเสร็จเร็วเขาก็ไม่เปลืองค่าเครนนะ อืม โอเค เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวออกมาคุยกัน พี่สอนน่ะ เพราะว่าคลิปพี่สอนคนดูเยอะมาก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูต่อ เดี๋ยวไป จอดนอนกันเมื่อคืน เมื่อคืนมันมีแผงโซล่าเซลล์ มีแผงโซล่าเซลล์มันสว่างตรงผมจอดอ่ะเสียหนึ่งเพื่อเพื่อ
ครับครับ
อ่ะอันนี้ใบเดินทางดิเพื่อเอาไว้ ก็ผมถือมาสี่ใบ
ให้แล้ว
ของใครแล้วก็อยู่เขาสามใบนะ
นี่เขาทำไป ไอ้เนี่ยเรา
เดี๋ยวแวะดูคันหล่อนิดนึง อืม ขากระจก
ใส่ แก๊ปข้างหน้าหน่อยนะ มันต้อง
ทรงสไตล์ญี่ปุ่น
รับกับขากระจกนี้
อ๋อนี่เนี่ยตั้งแต่ขาวตรงเนี้ย
ชอบเหรอ เพราะมันแข็งดีต้องยันเห็นไหมแข็งจนได้ยันอ่ะ <laughs> ถ้าไม่แข็งนี่สั่นบุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ว่ามันหนักใช่ไหม
เออเนี่ย
เขาเรียกว่าทรงยุ่น
แก๊ปข้างหน้านี่มันจะได้รับกับขากระจก
ของน้องมุกอ่ะตอนซื้อมาเป็นแบบนี้แหละไอฮีโน่มันวิ่งรถดินอ่ะทีนี้มันไม่ชอบมั้งมันเปลี่ยนเป็นนาซามุกรู้จักน้องมุกไหม มุกดำ สวัสดี แล้วทำไงอ่ะ โยก โยกไปไหนโยก ซ้ายโยกทำไมมันจนโทเลย เอาการถือเปล่าหน่อยถ่ายอยู่ก็ไม่ต้องลงก็เปิดกระจกถ่ายเอาหันไปถ่ายเอาก็ถ่ายอยู่แล้ว
เด็กท่อ
การถ่ายข้างหน้าไปลูก อ่าข้างหน้าแล้วก็ข้างหน้าก่อน อ่ะไป อ่ะ ถ่ายไปที่หางถ่ายไปที่หาง ถ่ายไปที่หางการเอาที่หางนะเอาที่ล้อมจะเหยียบอะไรสักอย่าง
ไอ้มันมันไม่ เลยเลยเลยพ้นแล้ว ติดอะไร อะไร พ้นพ้นพ้นไม่เหยียบ ห่างพ้นพ้นแล้ว
อาการส่งมา
พ้นพ้นพ้นไม่เหยียบ ห่างพ้นพ้นแล้ว
อาการส่งมา คนใช่ไหม
พ้นละ
ยังไงต้องมี เมื่อกี้มันจะเหยียบท่อนะครับมีท่อลำเลียงน้ำไว้ฉีดต้นอ้อยนะ อ่ามือกล้องอ่ะนี่นะครับ ก็ ก็เลยต้องถอยโยกใหม่รอบแรกกะว่าว่าว่าชัวร์แล้วก็ไม่ชัวร์ก็ได้โยกใหม่นะครับโยกใหม่คราวนี้ข้างหน้าล้อตก ขี้เลนเลย ในตอนออกน่าจะได้ให้ดูสภาพตอนที่มัน อ่าจมนิดนึงแหละ เขาตัดกิ่งกล้วยไว้รอแล้วนะจริงๆแล้วนะแต่มันก็ยัง ก็ยังพอเป็นป่าทึบอยู่ นะ เดี๋ยวอีกสัก ภาพหนึ่งนะชะอ่ามือกล้อง ตอนกลับรถเดี๋ยวมีหมาเหรอ
มี ตาจะการลงค่ะ หมาแถวนี้มันไม่กัดหรอก
อ่าเมื่อกี้มันจะติดนะผมก็เลยกดดิฟล็อกนะกดอ่าเพามา เขาจะเอาเครนยกลงนะครับ แล้วก็เอาพวกอะไหล่ชิ้นส่วนเกี่ยวกับรถไถเนี่ยทยอยออก แล้วพอลงเสร็จเขาก็จะเอาขึ้นคืน เดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์ก่อนจะเอาไง มันใช้เครนสองลำสองตัวเลยนะ
ลูกโป่งค่ะ ตอนนี้ก็จอด
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย